เพียงวันละ 150 บาทเราก็เป็นเจ้าของเจ้าตัวนี้เลย 2015 NISSAN SYLPHY 1.6V Auto ไมล์แท้ 130,000 กิโลเมตร ดูไปดูมาแล้วมันก็ค่อนข้างเยอะนะฮะ รอยหมาข่วนมีค่อนข้างเด่นหลายจุดแต้มๆนิดๆหน่อยๆตามขอบ เดี๋ยวเคาะให้นะฮะ เดี๋ยวเคาะเดี๋ยวพ่นให้สำหรับแก้มก็คงต้องทำทั้งชิ้นไปเลยแล้วกัน รีวิวด่วนในวันนี้นะฮะมาเอาใจแฟนๆที่งบน้อยแต่อยากได้รถเก๋งไซส์กลางไว้ใช้งาน บอกเลยคันนี้คุ้มจริงๆนะกับคันนี้เลยปี 2015 NISSAN SYLPHY 1.6V Auto ไมล์ 130,000 กิโลเมตร ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะ เป็นรุ่นยอดนิยมเลย 1.6V นั่นเองนะ รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ 130,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ ปีผลิต 2015 ออกรถก็ปลายปี 2015 เพราะฉะนั้นก็ 10 ปีพอดี ถ้าหารเฉลี่ยกันเลขไมล์ถือว่าไมล์ค่อนข้างน้อยเลย ปีละหมื่นกว่าโลเท่านั้นเอง แล้ววันนี้ได้สีขาวมุกสวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลยนะครับ เปิดราคากันเลยดีกว่านะฮะ หน้าร้าน Walk In ครับ เราตั้งขาย 239,000 บาท พิเศษกันไปเลยครับสำหรับคนดูคลิปนี้นะฮะ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง 219,000 บาท เครดิตดี จัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมนะ ผ่อนเริ่มต้นสบายๆ 72 งวด หารเฉลี่ยออกมาตกเดือนละ 4,500 บาทเท่านั้นเอง หรือวันละ 150 บาท โอ้โห รู้งี้แล้วอย่าช้า รีบมาดูรายละเอียดของรถกันเลย กระจังหน้าเท่ๆเลยนะฮะ เป็นพลาสติกสีเทาเข้มล้อมกรอบด้วยโครเมียมสวยๆ ไฟหน้าโคม multi-reflector นะ ก็ยังสวยใสใช้ได้ มีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะครับ ไฟหน้าสองฝั่งสวยใสใช้ได้ มีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะฮะ ฝากระโปรงนะ แผลใหญ่ไม่มีนะ แต่สะเก็ดนะเยอะ จะมาเด่นอีชิ้นนี้แหละ ตอนแรกก็สองจิตสองใจว่าอาจจะแต้มสีดีหรือจะทำดี ดูไปดูมาแล้วมันก็ค่อนข้างเยอะนะฮะ สรุปแล้วเดี๋ยวบานนี้ทั้งบานผมพ่นให้ใหม่เลยละกัน แต่ให้ดูก่อนว่ามีแผลประมาณนี้ กระจัดกระจายค่อนข้างเด่น ก็เลยอ่ะเดี๋ยวเก็บให้ท่านทั้งบานเลยสำหรับฝาโป่งนะฮะ กันชนก็ดูแล้วน่าเก็บเหมือนกัน เพราะว่า รอยหมาข่วน มีค่อนข้างเด่นหลายจุดนะฮะ เนี่ยดูแล้วก็โอเคอ่ะคุ้มอยู่อ่ะทำไปเลยแล้วกันนะฮะท่อนหัวเราทำให้ทั้งกันชนหน้าแล้วก็ฝากระโปรงครับแต่แถบขวานี่เราคิดว่าขัดดีกว่านะครับ เพราะว่าภาพรวมเนี่ยสวย ดูแล้วไม่น่าต้องทำอะไรนะแผลใหญ่ไม่มีขัดอย่างเดียวละกันนะฮะ ขอไปยังบางนะตามอายุนะฮะ อย่างมากก็มีแต้มๆหน่อยๆแล้วกันนะฮะแต้มๆนิดๆหน่อยๆตามขอบแต้มได้นะที่เหลือขัดเอาแล้วก็ฟิล์มกันสาดเจ้าของเดิมให้มาโอเคยังดูดีนะฮะมี Smart Entry ด้วย หลังคาก็ล้างน้ำอย่างเดียวนะฮะคงไม่ต้องไปทำอะไร ก็ถือว่ายังดูดีขอไปยังบางนะครับกระจกข้างฮะสีสันโอเคเรียบร้อยสวยงามมีไฟเลี้ยวด้วยนะฮะมาต่อกันที่ล้อเลยรุ่นนี้ได้ดิสเบรก4ล้อหน้าหลังเลยนะครับแม็กเดิมๆลายเดิมเนื้อเดิมโรงงานสวยมากแม็กอลลอยสีเทามีถลอกเบาๆแต่ดูแล้วไม่เด่นไม่น่าเกลียดที่เหลือ 90% ยังสวยไปตามนี้เลยนะครับส่วนยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นมิชลินฮะ เบอร์ 195 50 R16 นะฮะ ยางมิชลินปี 23 นะฮะก็ถือว่าใช้ได้ไม่เก่าจนเกินไปยังสวยครับ ดอกยังลึกยังเต็มอีก2ปีได้แน่นอนนะครับซุ้มล้อเชสซีสวยงามไม่มีชนหนักแน่นอนล้อหลังก็ดิสเบรกเหมือนกันแม็กหลังก็สวยนะครับสมบูรณ์เลย แล้วก็ยางมิชลินนะฮะปี 23 เหมือนกันดอกสวยนะครับ ดอกยังลึกยังคมยังนิ่มยังเต็มอีก2ปีได้แน่นอนซุ้มล้อเดิมๆสวยงามโครงสร้างกันต่อเลยประตูหลังขวาเปิดมาแล้วขอบยางถือว่ายังเหนียวนะครับดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ซอกประตูด้านในนะฮะก็ใช้ได้สวยแห้งเดิมๆนะฮะไม่มีชนหนัก เสากลางขวาขอบยางเหนียวอีกแล้วไม่ค่อยมีใครดึงดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกด้านในสติกเกอร์เรียบร้อยสติกเกอร์เรียบเนียน นะฮะน็อตด้านในเดิม นะน็อตด้านในเดิมอักษรคมๆเลยเสาหน้าขวาฝั่งคนขับดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ด ซอกในสวยแห้งเดิมนะฮะไม่มีชนหนักคันนี้ด้านหลังมีสปอยเลอร์แถมมาให้จากเจ้าของเดิมด้วยก็โอเคยังสวยดูดีฝาท้ายสีสันใช้ได้นะครับ กระจกด้านหลังของเดิมโรงงานนิสสันฟิล์มหลังเสียแล้วไม่สวยอ่ะเดี๋ยวบานนี้เปลี่ยนให้ใหม่ละกันนะฮะไฟท้ายโอเคฝั่งซ้ายดูดีฝาโปร่งท้ายตรงกลางดูดีเรียบร้อยไฟท้ายซ้ายขวาโอเคเรียบร้อยกันชนหลังดูแล้วเรียบร้อยนะ สีสันโอเคมีเซ็นเซอร์ให้4จุดกันชนหลังก็เรียบร้อยขัดอย่างเดียวแล้วกันนะฮะ ฝาท้ายเปิดปิดได้ด้วยรีโมทแบบนี้นะครับ เปิดมาแล้วด้านหลังซ้ายตะเข็บสวยมากแห้งสนิทเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะ ฝากระโปรงแหวกดูหัวน็อตหน่อยมีถอดเก็บสีนะก็ตามอายุมีบ้างด้านหลังก็เดิมนะฮะฝาเดิม นะฮะตะเข็บแห้งเดิม น็อตมีถอดเก็บสีฝาโปร่งนะฮะมีถอดเก็บสี ตะเข็บซ้ายขวาสวยแห้งเดิมนะพวกนี้เดิมนะครับ อามุดเข้าไปด้านในพวกนี้ก็เดิมหมดนะแห้งแห้งไม่มีชนหนักไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะฮะ ด้านหลังกว้างนะ เป็นเก๋งไซส์ใหญ่ที่ค่อนข้างคุ้มนะฮะจุของได้เยอะกว่าพวกอเมร่านะครับเพราะว่าเป็นเก๋งไซส์กลาง มีถาดรองกันกระแทกแถมมาด้วยพรมสวยมากนะฮะ ด้านล่างจะมีล้อไหลให้นะฮะ มีกากบาทแถมให้แม่แรงแถมให้นะฮะด้านหลังเดิมนะฮะ เม็ดอาร์คสวยงามซิลิโคนเดิมตัวอักษรคมๆนี่นะฮะซ้ายขวา แห้งหมดนะฮะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีชนไม่มีติดแก๊สนะฮะแถบซ้ายแถบนี้จะมีที่เด่นที่สุดคือแก้ม มีบุบหน่อยๆเดี๋ยวเคาะให้นะฮะเดี๋ยวเคาะเดี๋ยวพ่นให้สำหรับแก้มก็คงต้องทำทั้งชิ้นไปเลยแล้วกัน นะฮะส่วนประตูดูแล้วขัดได้นะฮะประตูดูแล้วไม่มีแผลอะไรใหญ่โตขัดเอาขัดขัดขัดไปขัดสะโพกขัดขัดไปให้หมด นะฮะฟิล์มกันสาดยังดูดีมือจับ Smart Entry นะฮะกระจกข้างไฟเลี้ยวโอเคสวยสีสันเรียบร้อยอ่ะล้อหน้าก็ใช้ได้ มีถลอกนิดหน่อยตามขอบ แต่ไม่เป็นปัญหาตรงกลางยังสวย นะฮะแล้วก็ยางมิชลินปี 23 โอเคดอกสวยนะครับดอกยังใช้ได้ได้อีก2ปีสบายๆซุ้มล้อสวยงามล้อสุดท้ายหลังซ้ายสวยเช่นกันนะครับไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทไรยางมิชลินปี 23 ดอกสวยนะครับดอกถือว่าดูดีเลยนะครับซุ้มล้อไม่มีชนหนักน้ำท่วมอะไรประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วขอบยางยังเหนียวเช่นกันดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ สวยงาม อ่ะเสากลางซ้ายอ่ะขอบยางดึงออกมาอึ๊บเม็ดอาร์คสวยงามซอกด้านในน็อตเดิมนะฮะน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรเสาหน้าซ้ายดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ทุกเม็ด ซอกในสวยแห้งเดิมเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะ ภาษีหมดพฤศจิกา แต่เป็นปีหน้านี่ต่อแล้ว <laughs> หมดปีหน้าคุ้มเลยใช้ยาวๆกระจกเดิมของนิสสันนะฮะไปดูห้องเครื่องกัน นิสสัน ซิลฟี่นะก็จะมีทั้งเครื่อง 1.8 แล้วก็ 1.6 นะฮะสำหรับรุ่นขายดีก็คือเครื่องตัวนี้แหละ 1.6 ลิตรนะก็เน้นความประหยัดนะฮะเป็นเครื่อง 4 สูบ 116 แรงม้าเกียร์ CVT เติม E20 ได้ด้วยนะฮะ ความประหยัดก็ระดับ 14 โลลิตรประมาณนี้นะได้เครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สไมล์แท้ 130,000 โลนะครับซอกในฝั่งขวานะฮะก็น็อตเดิมรูกลมรูคมเม็ดอาร์คสวยงามแก้มขวาน็อตเดิมแห้งสนิทเบ้าโช้คเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะแผ่นเพลเรียบร้อยเรียบเนียนสวยงามผลิตประกอบประเทศไทย เลขตัวถัง MNTBBAB ลงท้ายด้วย Z0025630 นะเครื่องยนต์ 1,600 ซีซี นะฮะเบ้าโช้คซุ้มล้ออะไรสวยซ้ำนงซ้ำในสวย อักษร 4S นี่คมๆเลยนะฮะ สวยหมดนะคานเคิร์นเดิมนะฮะมีพลาสติกบังนะฮะ แต่ก็พอมองเห็นเนื้อเดิมว่าเป็นสีเทาขุ่นๆนะฮะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเดิมหมดแบตเตอรี่นะ เกิน 6 เดือนแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะฮะ ซุ้มล้อซ้ายขวาสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบ นะแก้มซ้ายขวาอะไรนี่เดิมหมดนะฮะซอกในน็อตเดิมทุกตัวฮะตัว R นี่คมกริบเลย RAL คมๆฝาโปร่งนี่น็อตเดิมฮะไม่เคยถอด10 ปีแล้วน็อตยังไม่เคยขยับ นะฮะด้านใต้แห้งสนิท นะครับ ฝาโปร่งแท้นี่มีอักษรนูนนิสสันขึ้นมานะสติกเกอร์มอกเรียบร้อยนะฮะไม่มีงัดแงะอะไร รูกลมคมกริบนะฮะแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะน็อตเดิมทุกตัวฮะไม่มีถอดเลย เลขเครื่องดูง่ายมาก HR 16 978671B เดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อครับเป็นเบาะปรับด้วยมือนะครับ ภายในเขาจะเน้นสีครีมนะสีออกครีมครีมมันก็ดูสว่างดี นะเบาะที่เห็นนี่ก็เป็นเนื้อเดิมโรงงานนะฮะ10 ปีที่แล้วสภาพก็ถือว่ายังใช้ได้ แม้ว่าจะมีเหี่ยวย่นบ้างเบาๆแต่ก็ดูก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเป็นธรรมชาติของรถ10 ปี ตรงกลางสวยมากนะที่เหลือสวยนะเป็นเนื้อเดิมที่สวยมาก แผงก็สวยนะฮะแผงนี่ของเดิมโรงงานหมดลายไม้สวยมือจับมือดึงนะเป็นโครเมียม ที่เหลือออกแนวสีออกน้ำตาลอมครีมสวยมาก ฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเป็นลามีน่านะฮะขอบคุณมากประตูด้านหลังฟิล์มด้านหลังก็โอเคยังใช้ได้แผงสวยนะฮะแถว2ก็สวยนี่ดูสิ หน้าเบาะใช้ได้เลยนะฮะเป็นเนื้อเดิมโรงงานนะครับหัวหมอ2ตำแหน่งนะมีแอร์หลังด้วย นะฮะแล้วก็ตรงกลางมี ที่เท้าแขนอึ๊บแบบนี้ นะอุ้ยโยนของไปด้านหลังได้เจ๋งมากนี่อันนี้ผมชอบเป็นฟังก์ชันที่ดี โยนของไปด้านหลังได้อ่ะเดี๋ยวลองนั่งกันตอนนี้ผมถอยเบาะคนขับมาสุดเลยนะฮะเพื่อจะดูว่านั่งสบายไหมเอ้ยเหลือเลยโอ้โหนี่คือจุดเด่นของนิสสันเลยนะคือเรื่องห้องโดยสารนี่เขาให้ความสำคัญมากคือนั่งสบายทั้งแถว1แถว2เลยแล้วองศาการเอนนี่โอ้โหใช้ได้เลยคือเรียกว่านั่งสบายไม่แพ้เทียน่าเลยนะฮะหลังคาก็โอเคนะฮะ ไม่เตี้ยเท่าไหร่ถือว่าก็นั่งยังนั่งสบายนั่งแล้วโปร่งดี นะครับมีที่วางแขนให้เสร็จสรรพนี่ แม่น้องๆเทียน่าเลยนะแล้วบอกให้มาตัวใหญ่ นะฟองน้ำนี่ให้มันหนานุ่มมากนี่เป็นจุดเด่นของนิสสันเลยเนื้อเบาะสวยมาก แผงประตูดูดีสวยฟิล์มก็ยังสวยนะเข้าออกง่ายขึ้นลงง่ายนะครับแผงประตูหน้าซ้ายก็สวยเช่นกันนะครับฟิล์มลามิน่ายังสวยหน้าซ้ายเบาะก็สวยนะครับ เป็นเบาะปรับด้วยมือนะฮะสภาพหนังดูดีมากนะครับ ลองขับกันกุญแจหน้าตาแบบนี้ นะมีสำรองให้อีกดอกหนึ่งเข้ามาแล้วเป็นปุ่ม Start เช่นเดิมปุ๊บ Start ขึ้นมาแล้วไมล์ปัจจุบัน 138,000 โล กับรถ 10 ปีก็ตกปีละ 13,000 ก็ไม่เยอะถือว่าไมล์ยังค่อนข้างน้อย แอร์ดิจิตอลนะฮะ ปรับความแรงได้ 7 ระดับ นะปรับอุณหภูมิแบบ ดิจิตอลเหมือนกันนะอุณหภูมิแยกได้ซ้ายขวามีแอร์ Auto ให้โอเคแอร์เย็นฉ่ำเลย ปรับทิศทางได้ 2 ทิศทางโอเคคอนโซลมาด้วยวัสดุนุ่มๆเป็นหนังสีน้ำตาลครีมแบบ soft touch นะครับสวยมากถุงลมนิรภัย 2 ลูกพร้อมเบรก ABS ส่วนหน้าจอนี่คิดว่าไม่น่าจะใช่ของโรงงานเจ้าของเดิมเปลี่ยนมานะครับ เป็นระบบสัมผัสด้วยนี่นะอ้าวมีบลูทูธด้วยอ้าวโอเคเยี่ยมเลยนะเล่นเพลงจากมือถือได้ใส่กล้องให้เราด้วยไหมเอากล้องไม่มีเหรอไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวผมติดของผมเองนะฮะไม่เป็นไรด้านล่างนะฮะ เป็นที่เขี่ยบุหรี่เนาะลายมงลายไม้ก็โอเคยังดูดีนะฮะ10 ปีแล้วแต่ก็ดูดี หัวเกียร์ก็เหลืองทุกคันอยู่แล้วฮะเป็นรุ่นนี้เป็นธรรมดาถูไปถูมาหลายปีออกเหลืองเบาๆเป็นเกียร์ CVT นะฮะเบรกมือก็ทั่วไปนะฮะ คอนโซลเป็นสีออกครีมๆนะฮะก็สวยมาก ที่วางแก้วน้ำอันเล็กๆ2ร่อง แล้วก็ที่เท้าแขนเลื่อนได้นิดหน่อยนะเป็นหนัง สีครีมนะฮะด้านในอ้อมี AUX มาซ่อนอยู่ตรงนี้นี่มี AUX กับ USB มาให้ตรงนี้อีกพวงมาลัยนะฮะก็ไม่มี Cruise Control ให้แต่ว่ามี Multi Function เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงได้ สภาพพวงมาลัยสวยนะ โลโก้วัสดุต่างๆดูดีมากนะครับ10 ปีแล้วแต่ถือว่าดูดีเลย นะปรับได้อึ๊บ ลงขึ้น อ่ะได้แค่ขึ้นกับลง เฮ้ย เดี๋ยวอ๋อได้เดินหน้าถอยหลังได้ฝืดหน่อยนะฮะ10 ปีไม่ค่อยได้ขยับตำแหน่งก็ต้องออกกำลังกายกันนิดนึงได้4ทิศทางครบเลยนะอ่ะโอเคกระจกไฟฟ้า4บาน Auto 1บานคนขับ central lock ใช้ได้ลายมงลายไม้สวยกระจกข้างปรับไฟฟ้าได้ พับไฟฟ้าได้ด้วยนะไฟหน้าก็ปรับองศาสูงต่ำได้ ดีมากกระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกแบบนี้นะฮะ อ่ะด้านบนมีช่องเก็บแว่นให้นะครับแล้วก็มีไฟส่องสว่างให้นะฮะด้านหน้าคู่หนึ่ง ตรงกลางอีกหนึ่งดวงนะฮะ ที่บังแดดสีออกครีมครีมนะฮะมีกระจกแต่งหน้าให้ ซ้ายขวาแบบนี้ เพดานสวย ดูดีนะครับดูดีมากนะ สาย USB แถมมาในเซ็ตหน้าจอนะอ่ะคู่มือมีให้นะฮะคู่มือใช้งานแล้วก็สมุดเข้าศูนย์นะครับ คันนี้รถบ้านมือเดียวนะฮะ เป็นท่านสุภาพสตรีนะฮะออกรถธันวานะฮะ ธันวาคมนี้ปี 58 ก็จะ 10 ปีพอดีอีกไม่กี่วันนี้เอง นะเป็นสีขาวมุกนะฮะ 1.6V นะฮะ แล้วก็เครื่องยนต์ HR 16 978671B ตัวถัง MNT BBAB ลงท้ายด้วย Z0025630 นะฮะเดี๋ยวนี้ก็ออนไลน์เข้าคอมหมดแล้วนะในบุ๊กเขาก็อาจจะไม่ได้ลงอะไรเนาะ สำเนารถกันบ้างดีกว่าปีผลิตครับ 2015 นะครับ ออกรถก็ปลายปี 2015 นะจดทะเบียน 16 2016 เลย ป้ายกรุงเทพนะครับ สีขาวมุกครับ เลขตัวถัง MNT BBAB Z0025630 เครื่องยนต์ HR 16 978671B เบนซิน 4 สูบ 1.6 ลิตร 116 แรงม้าจ้าลองขับกันนะครับก็วิ่งทางไกลดีเหมือนกันแหละนะฮะแม้ว่าจะไม่ใช่ 1.8 แต่ว่าเท่าที่เคยขับก็ใช้ได้นะฮะ ถอยไปก่อน กล้องหลังเดี๋ยวเราแถมให้ละกันพิเศษเฉพาะคนดูคลิปนี้นะฮะมา ออกตัวให้ดูก่อน ว่าขับเป็นไง ออกตัวก็ใช้ได้นะครับก็ถือว่าโอเคไม่อืดนะก็พุ่งอยู่ เบรกก็ยังโอเคยังแน่นใช้ได้เครื่องก็เดินเรียบนิ่งเงียบใช้ได้นะครับ พวงมาลัยก็ แน่นๆหน่อย firm นะไม่ได้แบบวาวเบาหวิวเหมือนพวกอเมร่าแต่ก็ถือว่าไม่หนัก ก็ยังถือว่า ขับง่ายคุมรถง่ายนะค่อนข้างแน่นดี firm เนาะ อ่ะดูเรื่องวงเลี้ยวดีกว่าวงเลี้ยวความคล่องตัวของเขานะฮะ วงเลี้ยวก็แคบนะฮะ แคบอยู่โอเคถือว่าได้ความคล่องตัวด้วยนะฮะ นี่กลับรถกันง่ายๆไม่ต้องโยกนะฮะ ช่วงล่างพอได้นะกลางๆของรถ10ปี นะฮะ ไม่ทำก็ได้ไม่ได้ดังอะไรน่าเกลียด ถือว่ายังแน่นอยู่นะฮะแต่ว่าถ้าท่านยาว perfect ก็อาจจะมีนิดนึงพวกลูกหมงลูกหมากอาจจะต้องไปทำเพิ่ม เฉพาะล้อหน้านะหลังโอเคหลังนี่ถือว่านุ่มนะครับ นะแต่ถือว่าผ่านแหละไม่ทำก็ได้เน้นใช้งานก็คุ้มอยู่ นะฮะอ่ะไม่130,000รถ10 ปีเดี๋ยววันนี้เหลือเท่าไหร่ไปดูอ้าวใครที่งบน้อยนะแต่อยากได้รถเก๋งไซส์กลางไว้ใช้งานคุ้มๆก็แนะนำเจ้าตัวนี้เลย 2015 NISSAN SYLPHY 1.6V Auto ไมล์ 130,000 กิโลเมตรรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมฮะไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมครับเลขไมล์แท้ๆ130,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาแถมได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยได้สีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะฮะราคาวันนี้ย่อมเยาวมากๆเลยใครงบน้อยไม่อยากให้พลาดจริงๆนะฮะเพราะว่า Walk in หน้าร้านนะเราตั้งขาย 239,000 บาท พิเศษกันไปเลยครับสำหรับคนดูคลิปนี้นะฮะซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ยังได้ ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง 219,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ 0 บาทได้เหมือนเดิมผ่อนเริ่มต้นสบายๆนะฮะ 72 งวดหารเฉลี่ยออกมาแล้วตก 4,500 บาทเท่านั้นเอง หรือวันละ 150 บาท ใครกำลังเล็งรถอีโคคาร์อยู่นะ อย่างพวกอเมร่าก็ดี หรือว่านิสสันมาร์ชก็ดี ลองเพิ่มงบอีกแค่ไม่กี่หมื่นเท่านั้นเองเราได้รถเก๋งสมรรถนะสูงไซส์กลาง โอ้โห ผมว่าคุ้มมากเลยนะฮะ กับนิสสัน ซิลฟี่ตัวนี้นะแต่คันนี้ต้องบอกว่าอายุรถก็เกิน 10 ปีแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้warranty เต็มระบบอาจจะไม่ได้มีให้นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยว 19ศรีปกรณ์เรารับประกันให้เอง 3 ส่วนด้วยกัน เรารับประกันเครื่องยนต์เกียร์และกล่อง ECU ให้นานสูงสุด 6 เดือนหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมง และก่อนออกรถครับเช่นเดิม เดี๋ยวเอาเข้าศูนย์นิสสันให้ท่านด้วย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย รู้งี้แล้วอย่าช้าครับ รีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รีวิวด่วนคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com